สวัสดีครับ กับผมนายบุญส่งยุวนา ผมอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งตำบลน้ำอ่างอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ วันนี้ผมก็จะนำเสนอ คำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ ธรรมะของฆราวาส ซึ่งมีอยู่สี่ข้อด้วยกันครับ เมื่อวานนี้ผมพูดไป ได้หนึ่งข้อ นั้นก็คือสัจจะนะครับนะสัตย์ซื่อหรือซื่อสัตย์ ต่อกัน ผมก็ได้ขยายไปแล้วบางส่วนนะครับในในเรื่องของหลักธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ วันนี้ผมก็จะขอขยายต่ออีกนิดหนึ่งนะครับนะในเรื่องของความซื่อสัตย์ ในเรื่องของ อ่าการ ดำเนินงานนะครับนะไม่ว่าจะอาชีพไหนๆนะครับนะเราจะต้องมีความซื่อสัตย์ต่อตัวเราเอง นะครับ ถ้าเราไม่ซื่อสัตย์ต่อตัวเราเองนั้น เป็นเรื่องที่ ค่อนข้างที่จะลำบาก นะครับนะ มากๆเลยทีเดียวนะครับนะวันนี้ผมก็จะ ขอขยายต่ออีกนิดหนึ่งนะครับนะในเรื่องของความซื่อสัตย์ต่อตัวเราเองและต่อผู้อื่นหรือ ต่อใครก็แล้วแต่ที่ เราจะต้อง มีการ เขาเรียกว่า พบปะกันนะครับนะเป็นเพื่อนเป็น เขาเรียกว่า เป็นคนในชุมชนเดียวกันเป็นคนใน ตำบลเดียวกันเป็นคนในจังหวัดเดียวกันในประเทศเดียวกันเราจะต้องมีความซื่อสัตย์ต่อตัวเราเองและต่อตัวผู้อื่นด้วยนะครับ ความซื่อสัตย์หรือความสัตย์ซื่อนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับนะถ้าเรามีความซื่อสัตย์ แล้วก็สัตย์ซื่อต่อกันนั้น ก็จะสร้างความเขาเรียกว่า ความ มั่นคง ความ เขาเรียกว่า รักสามัคคีกันก็จะเกิดขึ้นนะครับนะใคร มีหน้าที่อะไรเราก็ประพฤติปฏิบัติรับผิดชอบในหน้าที่นั้นๆโดยความซื่อสัตย์สุจริต เราดำเนินการในเรื่องของเพื่อที่จะให้ตัวเราเองนั้น รอดพ้นจากความทุกข์ยากนะครับนะ ถ้าหากว่าตัวเราเองนั้นเอาตัวรอดแต่เพียงผู้เดียวนั้น ท่านลองคิดครับถ้าสังคมของเรานั้น มีความทุกข์มีความเดือดร้อนอยู่ เราก็จะมีความสงบสุขอยู่ได้อย่างไรครับ ดังนั้นเราก็จะต้อง นะครับนะช่วยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นะครับนะ หวังพึ่งนะครับนะ กันนะครับนะเมื่อยามเดือดร้อนเมื่อยามทุกข์ยากเมื่อยามที่ขัดสนเมื่อยามที่ เราจะต้อง นะครับนะมีขวัญกำลังใจที่เราจะต้อง ร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับเพื่อที่จะแก้ปัญหา ของสังคมเพื่อจะแก้ปัญหากับตัวของเราเองนั้นเราก็จะต้องมีความสัตย์ซื่อซื่อสัตย์ต่อ ตัวเราเองต่อชุมชนต่อบ้านเมืองนะครับ ดังนั้นวันนี้ นะครับนะ ผมก็จะ มาเติมต่อในเรื่องของข้อที่สอง ในเรื่องของ ธรรมะ นะครับนะของฆราวาสนะครับหลักธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นก็คือธรรมะนะครับนะรู้จักข่มจิตของตัวเอง การข่มจิตข่มใจของตัวเองนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญอีกข้อหนึ่งเช่นเดียวกันครับ ถ้าคนเรานั้นไม่หักห้ามใจ ไม่ เขาเรียกว่าไม่บังคับจิตใจของตัวเราเองได้แล้วก็จะมีความเดือดร้อน ผมก็จะยกตัวอย่างนะครับนะถ้าเราปล่อยตัวปล่อยใจปล่อยให้เป็นไปตามกระแสปล่อยให้เป็นไปตาม อ่าเขาเรียกว่า อ่าสังคมที่หลงทิศหลงทางหรือหลง เขาเรียกว่าหลงกระแสนะครับนะไม่ว่าจะถูกหรือผิดเราก็ปล่อยจิตปล่อยใจนั้นไป ตามกระแสนั้นด้วย ผลที่สุดนะครับนะ ผล ถ้าเป็นกระแสหรือเป็นสิ่งที่ดีก็ดีไปแต่แต่ถ้าเป็นกระแสหรือเป็น ในเรื่องของ กระแสในเรื่องของความผิดพลาดขึ้นมาตัวเราเองนั้นก็เดือดร้อน เราก็จะต้องหักห้ามจิตใจข่มจิตใจของตัวเองไว้ไม่ให้ เขาเรียกว่าไม่ให้ ลุ่มหลงหรือ อ่าไหลไปตามกระแสนะครับนะก็จะทำให้ตัวเราเองนั้นเดือดร้อน นี่คือในเรื่องของการข่มจิตข่มใจของตัวเอง นะครับนะบังคับจิตใจของตัวเองนั้นให้อยู่ใน เรื่องของหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ ผมได้พูดมาหลายครั้งหลายคลิปแล้วว่าการบังคับ ในเรื่องของจิตใจ ของตัวเองนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญครับผมก็ได้ยกตัวอย่างว่า คนเราถ้าหากว่าไปเห็นคนที่มีเขาเรียกว่าไฟกำลังไหม้ตัวเขาเองอยู่นั่นก็คือความโกรธแค้นความ อิจฉาริษยาหรือสิ่งไหนก็แล้วแต่ ถ้าเรา เข้าไปเกี่ยวข้องหรือเข้าไปเป็นคู่ขัดแย้งเข้าไปเป็นคู่กรณีแล้ว ก็เหมือนเราเอาฟืนเอาน้ำมันไปราดใส่กองไฟ ที่กำลังลุกไหม้ตัวเขาเองอยู่นั่นก็คือความโกรธความเขาเรียกว่า ความ ควบคุมอารมณ์สติของตัวเองไม่ได้เราก็พลอยเดือดร้อนไปด้วย นะครับนะเราก็สมควรที่จะ อยู่ให้ห่างหรือ หลบหลีกในเรื่องของ ไฟกำลังไหม้ตัวเขาอยู่ป้องกันไม่ให้ที่จะมาไหม้กับตัวเราหรือเราไม่ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของ อ่า ในเรื่องของความโกรธนะครับนะ ในเรื่องสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องหลบหลีกหลีกเลี่ยงแล้วหาทางที่จะ ใช้ แนวทางอื่นช่วยกันแก้ปัญหาครับไม่ใช่ตัวเราเองเป็นไปคู่ขัดแย้ง นะครับนะ ซึ่งจะเป็นไปไม่ได้ถ้าหากว่าเราไปโต้เถียงหรือไปเป็นคู่ขัดแย้งไม่มีใครฟังใครครับแม้แต่ตัวเราเองนั้นเราก็ยังควบคุมตัวเราเองไม่ได้หักห้ามตัวเราเองไม่ได้ ก็เหมือนกับตัวเราเองนั้น อ่า อ่าหักห้ามหรือข่มจิตใจของตัวเองไม่ได้ก็พลอยเดือดร้อนไปด้วย นี่คือปัญหาครับ ในเรื่องของการข่มจิตข่มใจถ้าเราปล่อยตัวปล่อยใจไปในเรื่องของตามกระแสหรือตาม อารมณ์อยากของเราเช่นเราเห็น นะครับนะ อ่าภาพที่มากระทบตาของเรานั้นเป็นภาพที่ยั่วยุทางเพศเป็นภาพที่ อ่าทำให้เรานั้นลุ่มหลงทำให้เรานั้น คิดว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นดอกไม้ที่สวยงามแต่ถ้าเราหักข้ามใจไม่ได้นะครับนะกลับไป ในเรื่องของปล่อยจิตปล่อยใจไปตามอารมณ์ของเราที่เราอยากจะมีอยากจะเป็นอยากจะได้ มันก็ต้องสร้างปัญหาสร้างความเดือดร้อนให้เรานะครับนะ อีกมากมาย เอ่อ เราตอนแรกเราก็คิดว่า เรา เราจะ เขาเรียกว่าอยากได้มาเป็นของตัวเองอยากได้ที่จะสัมผัสอยากได้ที่จะ อ่า อ่าอยากได้ความสุขจากเพศตรงข้ามสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับนาที่ อ่าพระพุทธองค์นั้นบอกว่าถ้าเห็นแล้วหรือ อ่า เจอแล้วเราก็ต้องข่มจิตข่มใจของเรานะครับไม่ปล่อยให้ไปตามที่หูตาหรือสิ่งต่างๆที่เรา กระทบ แล้วทำให้ใจเรานั้น นะครับนะลุ่มหลงหรือหลุดลอยในเรื่องของการบังคับจิตใจนั้นท่านก็จะลำบากยากใจไปอีกไม่ใช่น้อยครับ นี่คือในเรื่องของการลักษณะข่มจิตข่มใจของตัวเองเอาไว้นะครับนะเพื่อไม่ให้ไปในสิ่งที่ อ่า ยั่วยุ นะครับนะ อ่าก็มีอยู่มากมายนะครับนะที่มี การยั่วยุการ เขาเรียกว่ากระแสนิยมหรือกระแสสิ่งต่างๆที่เรา อ่า คิดไม่ทันหรือหักห้ามใจไม่ทันหรือ อ่าลุ่มหลงหรือ อ่าปล่อยให้จิตใจนั้นเดินไปตามกระแส ท่านก็จะ ลำบากครับ นั่นก็คือ ที่ลำบากนั่นก็คือหนึ่งถ้าไป เห็นคนที่กำลังมาด่าว่าเราเราก็ไปโต้เถียง นะครับนะเกิดในเรื่องของ อ่า ทำร้ายร่างกายขึ้นมาหรือฆ่าฟันกันเราก็จะต้องไปเป็นเขาเรียกว่าผู้ต้องหาหรือไปเป็น อ่าผู้ขัดแย้งในเรื่องของหลักกฎหมายนั้นเราก็จะต้องถูกดำเนินคดีในเรื่องของ การเข้าไปเป็นคู่ทะเลาะคู่ อ่าเขาเรียกว่า อ่าถ้าเราทำลายเขาได้เราฆ่าเขาได้เราก็จะต้องถูกในเรื่องของ ผู้ต้องหาถูกในเรื่องของการเจตนานะครับนะขึ้นมาแล้ว ท่านก็จะลำบากคิดหรือครับ ท่านจะต้องสูญเสียในเรื่องของ อิสรภาพนะครับนะที่เรา หักห้ามใจเราเองข่มจิตข่มใจของเราไม่ได้เราก็จะต้องไป เสียเวลาเอ่อเสียเวลาเวลาเสียในเรื่องของการทำมาหากินอ่าเสียทั้งสุขภาพจิตสุขภาพกายนะครับนะเราจะต้อง อ่าไปเป็นถ้อยร้อยความ นะครับนะ สร้างความทุกข์ความทรมานให้กับตัวเรานั้น มากมายนะครับนะนี่คือในเรื่องของการหักห้ามใจตัวเองไม่ได้หรือข่มจิตใจตัวเองไม่ได้ ปล่อยให้เป็นไปตามที่ ในเรื่องของ สิ่งต่างๆที่มากระทบ นะครับนะเราเกิดเราไม่พอใจเราข่มใจไม่ได้บังคับตัวใจตัวเราเองไม่ได้เราก็ ปล่อยให้จิตใจเราไปนะครับนะเป็นผู้ ทะเลาะคู่ทะเลาะหรือคู่กรณีกับเขานั้นเราก็เดือดร้อนครับ หรือสิ่งอื่นๆนะครับนะที่เราไม่สามารถที่จะหักห้ามหรือข่มจิตใจของเราไว้ได้นะครับนะอย่าง ผมก็จะยกตัวอย่างในเรื่องของ อ่าในเรื่องของ การเสพ ในเรื่องของ อ่า การพนันต่างๆผมพยายามเน้นนะครับนะในเรื่องของอ่าคนที่ อ่าติดการพนันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อ่าสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือในเรื่องของสลากกินรวบนะครับนะ สิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นถ้าหากว่าเรา เคยเล่นนะครับนะแต่ละงวดแต่ละ เดือนออกมานั้น ท่านก็อาจจะไม่ได้คิดว่ามันเสียเงินเสียทองเสียสุขภาพจิตเสีย ในเรื่องของ สุขภาพกายสุขภาพใจไปขนาดไหนนั้นท่านยังคงไม่ได้ คิด ในเรื่องของผลเสียนั้นขึ้นมานะครับ แต่วันนี้ลุงบุญส่งก็จะขอเน้นในเรื่องของหลักธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับในเรื่องของ หักห้ามข่มจิตข่มใจของตัวเองนะครับนะไม่ให้ไปลุ่มหลงไม่ให้ไปฝักใฝ่ในเรื่องของ สิ่งอบายมุขต่างๆเหล่านี้นั้นมันเป็นการสร้างในเรื่องของความหวังลมๆแล้งๆให้แต่ ที่จะประสบความสำเร็จ เป็นผลแห่งความร่ำรวยนั้นมันยากแสนเข็ญครับ แต่ถ้าเราพยายามเก็บหอมรอมริบพยายามเก็บเล็กผสมน้อยพยายามสร้างนิสัยในเรื่องของการเก็บออมในเรื่องของการขยันหมั่นเพียรในเรื่องของ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับนะ สักวันหนึ่งท่านก็จะ เป็นคนที่ร่ำรวยขึ้นได้ นี่คือคนที่พลาดจากการในเรื่องของการดำเนินชีวิตมานั่นก็คือปล่อยจิตปล่อยใจไม่ข่มใจของตัวเอง ไม่หักห้ามใจของตัวเองปล่อยไปเป็นไปตามความอยากของจิตใจตัวเอง ผลจึงได้เกิดมาในเรื่องของความเดือดร้อนนะครับหาเงินทอง ก็ยังไม่พอใช้จำเป็นที่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาใช้มาจ่าย อีกจิปาถะนะครับนะสังคมปัจจุบันนี้ ยิ่งหาเงินทองยากยิ่ง นะครับสร้างความเครียดสร้างความลำบากยากใจขึ้นมา บางคนหาทางออกไม่ได้ถึงกับ ทำร้ายตัวเองฆ่าตัวเอง นะครับนะนี่คือปัญหาครับนะผมลุงบุญส่งนั้นก็ขอฝากแนวคิดว่า เราจำเป็นที่จะต้องใช้หลักธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมาแก้ปัญหาครับ นี่เป็นเรื่องที่ถูกต้องอย่างแน่นอนเพราะคนเราเกิดมานั้นมันมีแต่ตัวครับนะครับนะ ไม่ได้ ทุกคนนั้นไม่ได้หาบเงินหาบทองมาทุกคนก็ต้องมาใช้สติปัญญาต้องมาใช้ในเรื่องของความรู้ความสามารถ ขวนขวายหาสักวันหนึ่งเราจะต้องเป็นคนที่มีฐานะเป็นคนที่ร่ำรวยขึ้นมาได้ถ้าหากว่าเรามีความเพียรมีความพยายามครับ นี่คือหลักธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นให้ข่มจิตข่มใจของตัวเองอย่าตกไปหมกมุ่นอยู่กับอบายมุข นะครับนะใช้ในเรื่องของ หลักธรรมในเรื่องของธรรมะขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับนะสัจจะความซื่อสัตย์ความสัตย์ซื่อในเรื่องของการข่มจิตข่มใจของตัวเองเอาไว้นะครับนะขยันหมั่นเพียร นะครับนะเพื่อพยายามนะครับสร้างนิสัยดีๆให้กับตัวเราเองนั้น วันละเล็กวันละน้อยนั้นจนเป็นผลเกิดขึ้นมาต่อเนื่องแล้วก็สามารถที่จะยืนหยัดหรือ อ่า ติดเป็นนิสัยทำไปโดยต่อเนื่องโดยอัตโนมัติครับคนนั่นก็จะอยู่รอดปลอดภัยและก็จะเกิดเป็นคนที่มีฐานะเป็นคนที่มีความร่ำรวยได้ ในอนาคตครับครับวันนี้ผมก็จะมาขอพูดมาตรงตรงจุดนี้ก่อนนะครับนะ อ่าก็ขอฝากนะครับนะ ให้ท่านนะครับนะกดกระดิ่งและ subscribe ให้ลุงกับลุงบุญส่งด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับนะเพื่อที่จะดำเนินการ ในเรื่องของคลิปนะครับนะถ้าลุงบุญส่งพูดแล้วมีคนฟังมีคนอยากจะ อ่าสนทนากับลุงบุญส่งก็คอมเมนต์มานะครับนะว่า อ่า มี นะครับนะ มีการที่จะแลกเปลี่ยนในเรื่องของความรู้ความประสบการณ์สิ่งต่างๆเหล่านั้นลุงบุญส่งพร้อมที่จะน้อมรับทั้งคำติชมหรือคำอื่นๆลุงบุญส่งก็จะขอน้อมรับเอาไว้ทุกๆนะครับนะท่านนะครับนะที่ท่านได้ให้คอมเมนต์ได้ให้ข้อคิดให้ความรู้กับลุงบุญส่งเพราะลุงบุญส่งนั้น ไม่ใช่จะเป็นคนที่ จะรู้หมดไปเสียทุกเรื่องเสียทุกอย่างแต่ผลนี้ก็จะมาแลกเปลี่ยนในเรื่องของหลักธรรมขององค์สมเด็จของ สัมมาสัมพุทธเจ้าให้ท่านได้รับรู้รับฟังกันเพื่อเก็บเอาไปเป็นข้อคิด เป็นแนวทางปฏิบัติกันต่อไปครับขอบคุณครับวันนี้คงจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ